สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้เอาบอนสองชื่อมาให้ชมนั่นก็คือ บอนสีมิ่งมงคลนะคะ นี่ซ้ายมือแม่ใหญ่แอ๊กได้มาในนามบอนสีมิ่งมงคล เขียนป้ายชื่อไว้กลัวลืม เดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตัวนี้ซ้ายมือบอนสีมิ่งมงคล ขวามือ ได้มาในนามบอนสีรวยล้นฟ้า เนี่ย เขียนชื่อไว้กลัวลืมนะคะ <laughs> ได้มา สองสาม เดือนแล้วกำลังจะ แตก กอทั้งสองเลยนะคะ แต่กอเร็วมากคงจะเป็นเพราะดินดี เนี่ย แตกได้มาพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ มาดูหลังใบของบอนสีมิ่งมงคลนะคะ นี่จะสี แดงขาวๆจางลงนะคะ เส้นกลางใบก็เป็นสี ขาวเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ย อ่าดู ส่วน รวยล้นฟ้านะคะ สีเขียวจะเข้มกว่าสีเขียวเยอะเลยนะ แผ่ไปทั่วใบเลยเนี่ย นะนะคะ อืม เนี่ย สีเขียวจะเยอะกว่านะคะ รวยล้นฟ้านี่ดูหลังใบเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่แหละคือความแตกต่างของ บอนสีมิ่งมงคล เนี่ย กับรวยล้นฟ้านะคะ มิ่งมงคลนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กน่ะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่เอามาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เนี่ยดูนะคะ เส้นกลางใบก็เป็นสีเขียวนะคะ สะดือตรงกลางนี่จุด จุดกับก้านเลยนะคะ ก็มีสีแดงขอบเป็นสีเขียวนิดๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ จะมีเส้น เส้นเล็กๆในสีขาว สีขาวอยู่ตามขอบ อันนี้คือจุดเด่นที่เห็นได้ชัดนะคะ ตัวนี้ก็จะมี สีขาวๆร่วมด้วยนะคะ แต่เส้นจะเน้น สีเขียวนะคะน่ะ ดูมิ่งมงคลนะคะ ถ้าใครเห็นว่าไม่ถูกต้องก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ดู ก้าน เนี่ยก้านก็เป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ สีเขียวอ่อนๆ แล้วก็จะลายขาวๆ สลับด้วย ใบเล็กก็เป็นสีเขียว นะเส้นกลางใบก็ยังจะเป็นสีเขียวอยู่นะคะมีสีขาว แผ่อยู่ที่ใบนะคะสลับไปนะเป็นด่างๆนะ เดี๋ยวมาดูอีกรวยล้นฟ้าก็ดูใบคล้ายๆกันเลยนะคะลองเทียบกันดูแม่ใหญ่แอ๊กเนี่ยถ้าแยกออกจากกันแล้วดู จะดูไม่ แยกไม่ค่อยออกเลยนะคะอันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ความแตกต่างของบอนสีที่บ้านเนี่ย รวยล้นฟ้านี่เส้นกลางใบจะสีเข้มเขียวและใหญ่กว่า ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องก็ช่วยทักท้วงด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ ความชัดเจนขึ้นว่าใช่ไหมนะคะเพราะว่าได้ได้มาในนามชื่อนี้นะคะ เนี่ยเส้นกลางใบจะเป็นสีเขียวใหญ่กว่า มิ่งมงคลนะมิ่งมงคลเส้นกลางใบเนี่ย สีเขียวเหมือนกันแต่เป็นเส้นเล็กนะคะ สีแดงจะเยอะกว่า อันนี้ รวยล้นฟ้านี่สีเขียวเส้นกลางใบนี่เยอะสีแดงน้อยลงนะคะ เนี่ยความแตกต่างก้านก็เหมือนกันเลยนะคะตรงหูตรงไรเนี่ย หูก็ติด ติดกับก้าน น่ะสวยนะคะ สวยมาก ยอดก็เหมือนกันเลยนะคะแต่กอออกมาเนี่ย เหมือนกันเลยก้านสี เดียวกันนะคะ เนี่ยมาดูเปรียบเทียบกัน ก้านลายๆเหมือนกันเลย แม่ยายแอ๊กก็เขียนชื่อไว้นะกลัวลืม <laughs> ใครรู้จริงก็ช่วยบอกหน่อยเพราะว่าเห็นบางที่จะเป็นเส้นกลางใบสีขาวแต่นี่ที่บ้านแม่ใหญ่แอ๊กได้มาในนามนี้นะคะคนขายก็บอกต่อๆมานะคะ ก็เลยเอามาดู ให้ท่านผู้ชมเผื่อบางคนจะมีข้อมูลที่ชัดเจนกว่าแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะระหว่าง มิ่งมงคลกับ ลักษณะของรวยล้นฟ้านะคะ ใครมี ก็ใครเลี้ยงก็ บอกแม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะว่าใช่ไหมนะคะ เนี่ยสวยเหมือนกันเลยนะคะอันนี้คือต้นใบที่กัดสีแก่จัดแล้วนะคะ กำลังสวย นี่ใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะปลูกประดับบ้านสวยดีนะคะบริเวณเนี้ย อ่าวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็เอามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ใครรักใครชอบก็ฝากด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ <laughs>